วันนี้พวกเราผู้รักยูทูบเบอร์โนหนึ่งจะมารีวิวของเล่นของพ่อทั้งหมดในยุค เก้าสิบ มาดูกันว่าสมัยนั้นเด็กๆเขาเล่นอะไรกัน บอกเลยว่าหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตที่มีทั้งของแจมๆสนุกพังและอันตรายสุดๆ เอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ไม่ดูเมื่อเราจะพบกันได้แล้ววันนี้สวัสดีครับพวกเราคนหลังยูทูบเบอร์หนึ่งวันนี้อยู่คู่เดียววันนี้นะครับเราจะมารีวิวของเล่นแปลกๆทั้งหมดในยุค เก้าสิบ
บอกเลยว่าเห็นแล้วแบบนึกถึงอดีตมาก เพราะตอนเด็กๆเขานั่งเล่นอันนี้อยู่คนเดียว
เฮ้ย
เหงาเหงาจินตนาการว่ามีเพื่อนจินตนาการอีกคนมานั่งเล่นอยู่ตรง
อุ้ยอันนี้คือของเล่นแปลกๆทั้งหมดในยุค
ข้างหน้า
เก้าสิบ นะครับผมว่าเด็กสมัยนี้อาจจะแบบไม่เคยรู้จักกันด้วยซ้ำเรามาเริ่มทีละอันดีกว่า
เขารู้จักหมดเลยอะยกเว้นอันนี้
ก็แกเกิดในยุคเก้าสิบ
ใครรู้จักใครรู้จักนี่บอกเลยว่าไม่ใช่เด็กๆละ <laughs> อันนี้ไม่เคยเล่น
อะไร เนี่ยเหรอ
เริ่มเลย
เฮ้ยเฮ้ยโยนอะไรมันเป็นตะปู
เริ่มเลย
อันนี้ผมเคยเล่นเล่นบ่อย
ผู้หญิงทุกคนที่
ผมเล่นบ่อยด้วย
ผู้หญิงอายุอ่ายี่สิบปลายๆขึ้นไปต้องเคยเล่นแน่นอนเคยเล่นปะ
อ่า
เคยเล่น
อันนี้ยี่สิบกลางๆก็เคยเล่น
ยี่สิบกลางอะไรนี่
เคยเล่นปะเคย ยี่สิบต้นๆก็เคยเล่น
อันนี้ยี่สิบปลายไอ้นี่แม่งยังเรียนไม่จบเลยเนี่ยแอบแม่มาทำงานแต่จริงๆผมว่าสมัยนี้ก็ยังพอเห็นบ้างนะอันเนี้ยเพราะว่าผมก็ยังเห็นแบบเด็กที่โรงเรียนบางคนเขาก็นั่งเล่นกันอยู่ป่ะ
เอาเหรอ นั่นดิเพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่มีเขาห้ามเอาโทรศัพท์มือถือไปปะ
เออใช่
แล้วก็ไม่มีอะไรทำไม่มี IG ไม่มี Facebook ไม่มี YouTube ไม่มีอะไรดูก็เลยนั่งเล่นหมากเก็บกับตกแตะไปมันเป็นเป็นพลาสติกทุกคนที่แบบว่าเอามาเกี่ยวกันเรื่อยๆเหมือนโซ่เขาจะมาเกี่ยวเป็นก้อนๆเว้ย
อืม เขาเขาให้เกี่ยวเกี่ยวกับสีเดียวกันไหมแบบพี่แกเคยได้จริงปะเนี่ย
เขาเคยเล่นแต่เขาผสมสีม่วงๆหมดเลย
เราจะรู้ว่ามันใช้กี่อัน
ฉันไม่รู้หรอก
หรือจริงๆแล้วมันไม่ไม่เล่นเป็นหมากเก็บพี่มันเล่นเป็นทำเป็นกำไลข้อมือหรือเปล่าแต่ทุกคนมันก็เป็นแบบพลาสติกแบบเหมือนโซ่พลาสติกโง่ๆนิดนึง <laughs> แต่ว่าจริงๆมันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมันไม่จำเป็นต้องบอกว่าเล่นแต่หมากเก็บอะแบบบางคนผมเห็นนะสมัยนั้นอะเขาก็แบบเพื่อนนะเขาแบบเอามาแขวนแบบทำเป็นโซ่ใช่ไหมก็แขวนไอ้นี่เว้ยใส่เข็มขัดกางเกงอะ
แล้วเขาก็จะเล่นอย่างนี้
เก็บยากไปนะของแก เดี๋ยวให้ทำให้ครบก่อนดี
มันจะมีด่านด้วยนะคะทุกคนแบบว่ามีหลายด่านมากมันจะมีเลเวลไปเลเวลที่หนึ่งต้องเก็บแบบไหนเลเวลที่สองเก็บแบบไหน
ฮะ มีด่านด้วยเหรอวะ อ๋อนี่นี่เดี๋ยวเราทำให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเล่นให้ดูเสร็จเรียบร้อยหมากเก็บของเรานี่วิธีเล่นนะครับอันนี้จะเล่นให้ดูนะแต่ถ้าเกิดเราเล่นผิดไงก็คอมเมนต์ได้ครับพอดีผมก็ไม่ได้เกิดในยุคนั้นหรอกผมเห็นแม่เคยเล่นกับเพื่อนๆก่อนจะเริ่มเล่นอ่ะเขาจะให้ทำอย่างนี้เว้ยโยนปุ๊บแล้วก็เอามือเงี้ยรับใครที่แบบว่าเก็บไว้ข้างบนได้เยอะสุดนะจะได้เริ่มก่อน
ไม่ไม่เคยเล่น
เห็นแม่เล่น
แกผู้ชายหรือแกผู้หญิงเนี่ย
ฉันเห็นแม่เล่นกับป้า
ผู้ชายเขาก็เล่นกันเหรอ
ผู้ชายก็เล่นได้ป้ายังเล่นกับแม่
มา แล้วไงหรอ
อ่ะ หนึ่งสองสามอ่ะแปลว่าจะได้สามแต้มตาแก กี่อันครับโยนกลับอีกด้วยโยนกลับมารับกลับ อ่าเห็นไหม ได้แค่สองแปลว่าแกเริ่มทีหลังแกแพ้ฉัน วิธีเล่นนะครับก็จะทำอย่างงี้นี่โยนอย่างงี้แล้วก็หยิบอันนึงโยนขึ้นปุ๊บเก็บอันล่างทีละอันแล้วเก็บข้างบนต่ออย่างงี้
มันเลยเรียกว่าหมากเก็บ
นี่ไงมาเก็บเห็นไหมแล้วก็เก็บไว้อันหนึ่งได้หนึ่งแต้ม อันนี้คือแพ้
แพ้เลยเหรอ
ใช่ห้ามหล่น
ครั้งเดียวแพ้เลยเหรอ
ใช่แล้วว่าแพ้แล้วตาแก
แล้วพี่ห้ามโดนด้วยนะ
เออมือห้ามหล่นอันอื่นเลย
เฮ้ย
ไม่เคยเล่น สุเคยเล่นไหมนะ อืมก็ได้ประมาณนี้คนโยนแล้วเก็บเขาเรียกเขาเรียกว่าหมากเก็บ เนี่ยแพ้ก็ได้กี่แต้ม
ห้า หกเจ็ด
ก็ถือว่าใช้ได้คือเมื่อกี้ผมยังไม่ได้เอาจริงถ้าเกิดเอาจริงจะเป็นอย่างนี้ทุกคนอันนี้เมื่อกี้คือ step แรกเว้ยมันจะเป็นแบบว่าเรียงเรื่อยๆนะเป็น step ที่หนึ่งส่วน step ที่สองจะเป็นอย่างนี้ดูคือมันไม่ได้แบบว่าเก็บอย่างเดียวมันต้องแบบใช้เทคนิคในการโยนอย่างนี้ด้วย เห็นปะด่านที่สองคืออย่างนี้ทุกคนเลเวลแรกคือเก็บอันเดียวเลเวลสองคือเก็บสองอันอย่างนี้ อ่าเห็นไหมต้องเก็บทีละสองอัน โซ่ไม่ดีไว้ปกติตอนเด็กฉันเล่นฉันใช้โซ่แบบของแท้อันนี้มันเบา
ทองแท้เลยเหรอพ่อทำให้เลยเหรอ
โซ่ทองแท้อืม
เฮ้ยมันไว้อะไรขนาดนั้นวะ
อ๋อลูกคนรวยอ่ะทำไม
เนี่ยแล้วพอมันห่างกันเราต้องตบมันให้
แกแกพลาดเว้ยถ้าเกิดอันมันห่างกันแกต้องทำอย่างนี้เว้ยมันต้องรวบโยนสูงๆแล้วรวบ การโยนสูงไปหน่อย
นั่นแหละทุกคนพอสามอันก็ต้องโกยสามอัน
ใช่จะเป็นอย่างนี้
สี่อันก็คือทำสี่อันแบบมันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆซึ่งเราแพ้ตั้งแต่อันที่สองแล้ว
ใช่ step จะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆทุกคนแต่ว่าคือ สมัยนั้นน่ะถือว่าเป็นอะไรที่สนุกเพราะว่าความสนุกไม่ใช่การมาเก็บความสนุกคือการได้แข่งกับเพื่อนอันต่อมาอันนี้เชื่อว่าสาวๆหลายคนต้องเคยเล่นแน่นอน
และทัชชี่ก็เคยเล่นทุกคนเขาเคยถามทัชชี่มาทัชชี่บอกว่าทัชชี่เล่น
ใช่บาร์บี้ผมก็มีไม่อยากจะพูด
รู้ป่าวว่าน้องชายเขาไม่เคยเล่นเลยนะแต่แกเคยเล่นที่ฉันพีคมากตอนเด็กมีเผลอใจบ้างแหละ
อ๋อเหรอ เผยใจให้ใคร
มีเผลอใจไม่ได้ชอบผู้หญิงคนเดียว
อ้าวก็ใช่ดิก็ชอบผู้หญิงทั้งหลายคน
ไม่ได้ชอบผู้หญิงอย่างเดียวเพราะแกรักสวยรักงาม
โอ้ย
ดูดิ
ก็จำได้ว่าฉันชอบเอามือไปจับหำเพื่อนเล่นเก็ตไหมผู้ชายเขาแกล้งกันบีบหำบีบหำแต่บางทีฉันรู้สึกว่าฉันบีบไปบีบมาฉันก็รู้สึกดีในการบีบหำเพื่อน
ไม่เก็บ ฮะ นี่ทุกคนเป็นชุดแบบว่าสมัยนั้นที่กำลังฮิตมากๆเลยนะคะ
อนาคตก็จะมีสี่มิติละคือใช้กับโทรศัพท์ได้แบบใช้โทรศัพท์ iPhone สแกน เอ อาร์ปุ๊บมันจะ
เขาว่าอนาคตต้องมีห้ามิติออกมาเป็นตัวเลย
ห้ามิติเลยเหรอ
ใช่เขาแบบรออยู่เนี่ยวันที่จะมีเมดเป็นหุ่นยนต์
อันนี้อันนี้คือแค่อยากได้คนใช้แหละถูกไหมเนี่ยเพราะมันจะมีร่องอย่างนี้ให้เห็นไหมเราแค่เสียบไว้ที่ไหล่ตามล็อกเขาอะแล้วก็พับลงมาเว้ยชุดก็จะอยู่อย่างนี้เห็นไหมนี่เนี่ยพับเข้าไปทำให้มันตรงก่อนนะผมนมโผล่เลยแต่ก่อนๆผมบอกเลยนะทุกคนว่าไอ้ตัวเนี้ยผมไม่ชอบมากๆเลยผมรู้สึกว่ามันเปลืองตังค์เพราะว่าของเล่นของผมทุกอันอะถ้าเกิดผมจะ ซื้ออะมันต้องโดนน้ำได้เว้ย
ทำไมอ่ะแกชอบไปเล่นอะไรในน้ำทำไมอ่ะ
ฉันชอบเอาของเล่นไปเล่นในสระว่ายน้ำแบบ
เอาดีๆ
เออจริงตอนฉันอาบน้ำฉันเอาของเล่นไปอาบด้วย
มันเป็นพวกห่วงของคนมันเลยห่วงแฟนไง
แฟนไม่ใช่ของ
แกห่วงทุกอย่างในชีวิตอะทุกคนอาชีพคนห่วงของมากเลยนะคะขนาดแบบว่าซื้อของแบบซื้อของแพงๆมารู้ว่าเก็บในตู้ไม่เอามาใช้ตัดภาพไว้ที่เขาแล้วทุกคนใช้จนแบบว่าเอาไปสปาบ้างเหอะแต่ว่าของนาชีนี่ก็คือเก็บไว้ในตู้อย่างดีเป็นหิ้งโชว์แบบว่าซื้อมาทำไมซื้อมาไม่ใช้มันคนขี้ห่วงมากทุกคนห่วงทุกอย่างในชีวิตเลยแบบว่าใครจะมาเล่นกับหมาเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนขี้ห่วงมากห้ามมาแตะต้องหมาของมัน
ด้วย ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ห่วงมากสุดเลย
ไม่แค่หมากูไม่แตะด้วยนะ
ก็เลยที่ห่วงแฟนแบบนี้แหละ
ว่าต้องการจะสื่ออะไรวะไม่เข้าใจฉันว่ามันห่วยเกินไปจะเล่นในสมัยนี้ว่ามันแบบใส่อะไรก็ไม่ได้หลุด
มันเป็นแบบนี้มันไม่ได้ห่วยมันเป็นอย่างนี้โอป้าใจเย็นแต่งตัว
แกแต่งดิแกลองแกลองเล่นอ่ะแกลองแกลอง
โอป้าลอง เขาจะชอบมีเพื่อนจินตนาการชื่อว่ามินนี่ แล้วทีนี้เราก็ใส่ชุดให้น้องเลยคร
โอ้โหัมินนี่เมาส์เลยนะ
บ ใช่เขาชอบมินนี่เมาส์มากเขาเคยแบบว่ามีเพื่อนจินตนาการชื่อมินนี่แล้วเขาก็เห่อมากแล้วเขาบอกป้าทำไมป้าไม่ตั้งชื่อหนูว่ามินนี่เขาจะให้ป้าเปลี่ยนชื่อจากน้ำหนึ่งเป็นมินนี่
ถึงขั้นมาคับให้พ่อเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นมินนี่
แกไม่มีอะไรอย่างนี้เลยเหรอทัดไม่อยากชื่อทัดเลยป้าทัดอยากชื่ออย่างอื่น
ไม่ฉันเกิดไงฉันก็เป็นงั้นนะ
ใส่รองเท้าไม่ได้
นี่ตัวแกต้องใส่รองเท้าบูทไม่มีทางติดนอกจากแกจะติดกาว
เขาไม่ออกแบบมาให้มันดีกว่านี้วะ ถึงมันจะเป็นของยุคเก่าแต่เขาก็ควรที่จะออกแบบมาให้มันเล่นได้ดีขึ้นเอาเถอะ
อ่อนเหลือเกิน
มันได้แค่นี้แหละทุกคนรองเท้ามันใส่ไม่ได้จริง
ก็เป็นประมาณนี้แหละทุกคนไอของเล่นเขาเรียกว่าตุ๊กตากระดาษเนาะ
ใช่
ซึ่งยุคก่อนมันฮิตมากจริงๆนะฮะแล้วก็อันเนี้ยมันจะมีชุดที่เปลี่ยนเยอะมากผมก็จำไม่ได้ว่าตอนนั้นเล่นแล้วมันติดได้ไงแต่มันติดเลยตอนสมัยก่อนไม่รู้เราติดก็เทปหรือกาวปะ
สวัสดีมินนี่เราชื่อ nammy เรามาเป็นเพื่อนกันนะไปเที่ยวกันเถอะ
เรื่องอย่างนี้นี่เองสวัสดีมินนี่ ถอดเสื้อสิจิ้ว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 ปั๊บปั๊บปั๊บมวยป้ามมวยป้ามรู้ไหมว่ากันก่อนป้าฉันไม่ยอมซื้อให้เว้ย
โอเคมาแล้ว
ไม่ซื้อให้พี่ฉันพี่สาวพี่สาวฉันเห็นพี่ฉันนะฉันแบบโอ้โหน้ำตาไหลเพราะว่าทำไม
ทำไม
ป้าปิ้นใส่กระดาษ
ป้า
แล้วป้าก็ตัดเอามาให้พี่ฉันเล่นกระดาษ เอ สี่ เป็นไงเป็นไง
ฉันชอบป้าแกนะฉันชอบป้า
เป็นไงป้าว่ามันเปลือง
ป้าแกเป็นตำนานอะ
ใช่ใช่โอ้โหกว่าจะมาเป็นมาเฟียได้ทุกวันเนี้ยสร้างเรื่องไว้เยอะ ไปดูอันต่อไปครับคืออะไร อ๋อไอ้นี่ชอบใจฮะเห็นผอมพ่อมาหน่อยไม่ได้เลย
แกอยากเล่นตุ๊กตานะแก้วอะไรนะที่เป็นแก้วอะ
อ๋อตอนเด็กๆเคยร้องบอกป้าว่าอยากได้พวกตุ๊กตุนอ่ะเหมือนสมัยก่อนจะมีตุ๊กตุนแบบ figure ตัวเล็กๆอ่ะป้าบอกมันเปลืองไม่เห็นจะคุ้มราคาเลยป้าอย่าป้าไปหาซื้อให้เว้ย แล้วป้าก็กลับมาหากูที่บ้านกลับมาซื้อมาฝากนี่จริงว่าไอ้ที่มันเป็นแก้วทุกคนแก้วที่เขาไปไปเป่าตุ๊กตุนตั้งโชว์เป็นแก้วอ่ะ
ที่เอาไปตั้งโชว์ตามแบบ
เออตั้งโชว์ในตู้กระจกตามโต๊ะอะไรเงี้ยป้าไปเอาอะไรไปกูเล่นบอกเนี่ยโปเกมอนโคตรทำร้ายจิตใจกูเลยกูอยากมีโปเกมอนแบบเพื่อนเขาว่าป้าเหี้ยเลยเป็นตัวหมาเป็นตัวปิกาจูอะไรมีการบอกนะเนี่ย
ตู้กระจก ตำนาน
limited จะลองกูอีกคิดว่ากูเด็กโง่ขนาดนั้นเลยไหมใหม่โอปป้า and อาจุม่ามีบอล
ขนมชีสบอลกรุบกรอบสุดฟินที่จะทำให้การดูหนัง ดูดาว
กินแกงฮังเล ฟินถึงนอกโลก
ด้วยรสชาติใหม่ครั้งแรกของโลกทรัฟเฟิลชีสชีสเจ้มจนหอมทรัฟเฟิลกรอบมันทุกที่ทุกเวลา
Tomato มะเขือเทศเปรี้ยวหวานลงตัวเคี้ยวเพลินได้ทุกคน อร่อยยันนอกโลก
เป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
รีบซื้อก่อนหมดนะ
และนี่ก็คือของเล่นที่อยู่ในยุคนั้นแต่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนี่คือครั้งแรก
เขาก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
ที่ผมจะมาลองเล่นเลย
เขาว่ามันมีตั้งแต่ยุคเก่าแล้วตั้งแต่เจ็ดศูนย์แปดศูนย์แล้ว
แต่เนี่ยต้องระวังนะมันเป็นตะปูจริงๆนะคนก็คือสามารถพกไปโรงเรียนแล้วเป็นอาวุธได้
จริงเหรอ
ใช่มันไปไปเจาะ
อ๋อเขาเลยไม่ค่อยเอาไปกันป่ะ
ใช่ครูไม่น่าให้เพราะว่ามันอันตรายทุกคนมันไปเจาะรถยางรถเพื่อนอะไรเงี้ย
ทั้งที่จริงๆแล้วกรรไกรและคัตเตอร์ที่อยู่ในโรงเรียนนั้นที่เราต้องเอาไปเพื่อทำงานประดิษฐ์ก็เป็นอาวุธได้อยู่ดี
พันจนล้อมีปุ๊บเราจะโยนอย่างนี้ครับทุกคนดู three two one go shoot three two one go shoot เอามันกลับด้านปะแน่ต้องไว้แบบแน่นอย่างนี้นะทุกคนเป็นสันๆอย่างนี้เลยเห็นปะผมก็จะโยน three two one go shoot
เพราะว่าพี่สูงไปพี่ต้องยอง
มา go shoot โอ้ยพี่จิ๊ก ไปแล้วครับพี่ ตั้งแต่เกิดมาเคยเล่นอะไรอย่างนี้ไหม เฮ้ยเคยเหรอเล่นให้ดูหน่อย
อ้าว
ผมพยายามตั้งนานแล้วเล่นไม่ได้เลยอ๋อต้องใช้ฝาด้วยเหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะ นานแล้วไม่ได้เล่นครับ
เล่นสมัยเด็กๆแล้ว
ใช่ครับ
เฮ้ย
มาถูกคน
โคตรโปรอ่ะทุกคนดู
มาถูกคน
รวดเร็วมากนะครับดูรอพอของเรานะครับทำได้ทุกอย่างครับผมบอกเลย ดูขั้นตอนการพันซะก่อนพันแบบเป๊ะมากครับทุกคน
มืออาชีพ เล่นมา
มันจะโกชูแล้วเอาเลยครับมันจะโกชูแล้ว มันจะโกชูแล้วรอพอของเรานะครับทำได้ทุกอย่างครับผมบอกเลย มันจะโกชูแล้ว เฮ้ยว้า เฮ้ยว้าย เฮ้ยได้จริงว่ะเฮ้ย
โอป้า
แค่ปาลงพื้นเองเหรอเฮ้ยแค่ปาลงพื้นก็มาอย่างนี้เลยทุกคนไม่ยอมเห็น เฮ้ยว้าย เฮ้ยได้จริงว่ะ เฮ้ย อ๋อนิ้วนางกับก้อยอย่างเงี้ย
ระวังโดนหัวนะ
รถหัวด้วยเหรอ
โยนให้ดีนะ
โยนใส่พื้นเลยเหรอเอ๊ะคุยกันนะโอ้ชุด เฮ้ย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  เฮ้ย บ้าไปแล้ว อ่าดูนะ เออว้าว ว้าวว้าว บ้าไปแล้ว อ๋อให้พี่ไปเล่นได้เลยฮะ
โอ้โห ครับ
ครับ พี่พี่ไม่เคยเล่นนี้ปะโดดยางนะ ไม่เคยเหรอ
ถ้าโดดยางนี่เคยเล่นอยู่
อ๋อมานี่นี่พี่พี่พี่เกิดปีไหนฮะ
สามแปดครับ
สามแปดเหรออ๋อก็คือยุคก็คือยุคนี้ที่เล่นกันเลยใช่ไหมอ๋อมันเป็นของผู้หญิงเหรอใช่ไหมก็เลยไม่ค่อยเล่นไม่เป็นไรพี่วันนี้ผมจะสอนพี่เล่นให้ให้อ้ามเล่นมาสมัยก่อนเขาจะเล่นกระโดดยางกันอย่างนี้
ใช่ใช่
เพราะมันสูงจัง
ใช่ไหม เขาเขาเล่นสูงๆอย่างนี้เลยเหรอพี่
นี่เหรอ
เออ
นี่เหรอ
เฮ้ย
ไม่ได้
พี่ลองเล่นให้เราดูดีกว่า
โอ้โห
เอาพี่ลองดูเออสองเออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้
ไม่ได้พี่
ไม่ได้พี่พี่ทำไม่ได้พี่เอาใหม่ฮะเดี๋ยวผมจะให้ค่อยๆก่อนช้าๆก่อนเออ
ลงไป เฮ้ย
เออ เออ
ซ้าย
ตีลังกาตีลังกา
ขวา
ตีลังกา เอาครับครับครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือหนังยางนะครับคือเล่นเหมือนที่กระโดดเชือกแหละแต่ว่าสมัยก่อนอะเขาไม่มีเล่นแบบพวกเชือกกระโดดกันเขาเลยเอาหนังยางมาทำเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยนี่ก็เล่นได้อย่างเงี้ย
ใช่เหรอพี่
มันเล็กไป
อีกคนนึงจะถือฝั่งนี้ไว้ทุกคนแล้วก็เล่นอย่างเงี้ย เอ๊ะ
อ๋อ เออใช่ใช่
มาเล่นได้หลายอย่างจริงเล่นได้หลายอย่างตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องเคยเล่นโยโย่
เขาเคยเล่นทุกคนแต่ว่าเขาว่านี้มันห่วยไปหน่อย
ใช่ของผมนะตอนเล่นนะอันนั้นคือ
มันจะมีไฟฟ้าด้วย
ใช่แล้วก็มันจะมีแต่งลูกปืนได้ของผมอะทำให้แบบฟรีได้นานขึ้นเล่นท่าได้นานขึ้นโยโย่ที่ฉันเล่นอะละห้าพันนี่วิธีเล่นนะนี่เทคนิคเชือกอะที่เขาไปทำบูรูมาเงี้ยเราทำอย่างนี้ก่อนเป็นเงื่อน
ทำทำไมอ่ะ
เงื่อนให้มันรัดมันจะได้รัดพอดีมือเว้ยไม่งั้นมันจะไม่พอดี
เฮ้ย ของจริง
ดูวะ
เขาเล่นแล้ว
ถ้าเกิดคนเล่นไม่เป็นจะเล่นอย่างนี้แบบจุมม่าเล่นอย่างนี้ใช่ไหม ปล่อยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ มันไม่ขึ้นเลย มันห่วยมาก
อะไรวะเนี่ยไม่เคยได้แบบธรรมดาคนมันเล่นแบบว่าธรรมดาแบบปล่อยขึ้นปล่อยลงตลกคนจริงเขาเล่นอย่างงี้ดูสะบัดข้อมือลง โอ๊ย แม่งห่วยจริงว่ะเนี่ยสมัยก่อนผมว่าเก็บเงินได้วันละประมาณวันละสองพันบาท
จากข้าวที่แม่ให้ไปโรงเรียน
ไม่ใช่ไปถ่ายตังค์เพื่อน
เฮ้ย
ก็ทำตามพ่อครับพ่อเป็นมาเฟีย
ทัดแกชอบพูดอะไรแล้วคนไม่เชื่อ
นะเห็นไหมพอพูดจริงคนก็ไม่เชื่อดู อ่า
เฮ้ย
ดูดู ว้าย
เฮ้ย
และนี่ก็คือของเล่นยุค เก้าสิบ รถ คามิยาคามิยาหรือทามิยานะ ทามิยาอันนี้คือแบบว่ารุ่นกระจอกสุดนะก่อนมันจะเล็กเห็นปะถ้ารุ่นที่สมัยผมเล่นคือแบบอันนั้นอะคือผมเก็บตังค์ซื้อมาเยอะมากผมมีประมาณยี่สิบกว่าคันแต่ใช้จริงๆอะแค่คันเดียวคือผมถอดแบบว่าตรงเนี้ยของผมเป็นแบบว่าเป็นเหล็กแบบเป็นเหล็กคมๆเลยอะพอชนปุ๊บจะมีสะเก็ดไฟ
เฮ้ยอะไรจะขนาดนั้น
อันนี้จริงอันนี้จริง
ไม่น่าทิ้งเลยบี้
ถ้าเกิดชนเพื่อนคือของเพื่อนแตกตัวอันนี้ทำมาจากอลูมิเนียมหมดเลยของฉันอะล้อรถก็คือใช้ยางผมใช้ยางมิชลินสมัยนั้นประกอบจริงถ่านนะครับก็คือต้องใช้ถ่านชาร์จถึงจะแรงมาดูกันความแรงอันนี้คือสมัยก่อนที่เขาเล่นกันอะมันจะมีสนามเว้ยคือบ้านผมอะมีสนามจัดแบบทั้งบ้านเลยมันเป็นแบบรางใช่ไหมมีประมาณสี่แถวปล่อยพร้อมกันอะแล้วดูว่าใครเร็วกว่ามันจะแรงมากนะบอกเลยว่าคันนี้มันแรงมากปล่อยปุ๊บมันจะไปไกลมาก
ชอบเหนือกว่านี่หว่า
ไอ้ ถามจริง ทำไมเป็นอย่างนี้วะ มันกระจอกอะ เฮ้ยเป็นมาทุกคนเราจะลองปล่อยตรงนี้นะตรงนี้มีเนินอยู่ใช่ไหมผมว่าน่าจะมีแรงส่งให้รถของเรามันวิ่งได้เร็วขึ้นสามสองหนึ่งโอ้ชุด เฮ้ยเร็วขึ้น เร็วเร็วเร็ว คือจริงๆอ่ะมันไม่มีหลักหลักการของไอ้ทามิยาเนี่ยมันก็แค่เป็นอย่างนี้เองทุกคนนี่ แค่มีมอเตอร์ให้ล้อปั่นใส่ถ่านแล้วก็วิ่งอันนี้เป็นกรอบไปเฉยในกรอบแต่งได้ฮะซื้อมาแต่งไงแค่นี้เป็นไงล่ะเด็กสมัยนี้ไม่รู้จักกันสิรู้แล้วไปหาซื้อมาเล่นซะนะเอาหักอีกโหลกเหลือเกินเอาไปและนี่ก็คือสิ่งที่สมัยนั้นเป็นแบบ fever ฮิตทามากอต
เราต้องเอาไปเรียนที่โรงเรียน
ใช่แต่อันนี้ของผมนะอันนี้คือของผมจริงๆนะตั้งแต่สมัยเด็กเลยนะครับโอเคนี่เราซื้อถ่านมาใส่ใหม่นะฮะ คือกันก่อนจะมีทามากอตกับโปเกมอนแล้วก็มีของดิจิมอนอ่ะเรียกว่าดิจิไวท์ที่บอกว่ามันจะมีขั้วเสียบแล้วมาสู้กันได้เขย่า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 
แล้วก็มีแล้วก็มีเกมอะไรนะเกมเกมแบบที่มันแบบสี่เหลี่ยมแล้วก็กดกด
อ่ะเกมบอย
เออ
อันนั้นมันคนละหมวดหมู่กับทามากอตอ่ะอันนี้คือมันเสียแล้วทุกคนมันมันเก่ามากให้ดูสภาพอ่ะให้ดูสภาพก็ได้อ่ะดูดิเก่าปะล่ะ ของ Nintendo แท้นะฮะ
คือสมัยนั้นนะเด็กอยากมีสัตว์เลี้ยงกันมากเว้ยแล้วผู้ใหญ่อะไม่ยอมให้เลี้ยงสัตว์
อ่าใช่
เขาก็เลยผลิตอันนี้ออกมาแล้วก็เหมือนแบบว่าตัวนี้มันจะเป็นเหมือนตัวดิจิตอลอะทุกคนเป็นสัตว์เลี้ยงดิจิตอลเราก็จะมีข้าวมีอะไรให้เรามันกินนะคะอาบน้ำหลายๆอย่างเลยที่อยู่ในนี้เหมือนเราเลี้ยงสัตว์ดิจิตอลเลย
ภาระมันเยอะ แค่ เดี๋ยวผมจะทำการลิงก์อ่าเข้ากับ เอ ไอ ที่ผมไปติดตั้งมากับอีลอน มัสก์เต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 โอเคภาพขึ้นละ นะภาพจะเป็นประมาณนี้ทุกคนเห็นไหมเราก็จะสามารถเลี้ยงปิกาจูของเราได้ตั้งแต่เป็นไข่ออกมาเป็นลูกบอส
คือมันโตขึ้นได้
ก็ต้องให้ข้าว คอยให้ข้าวเนี่ยเนี่ยกดให้ข้าวมัน
เก็บอือ
เก็บขี้อาบน้ำต้องปิดไฟมันนอนด้วยแล้วมันก็จะโตขึ้นทุกคนมันจะแปลงร่างได้อะไรเงี้ยแต่หลังๆอ่ะมันก็มีรุ่นที่พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆไงอย่างทามากอตอ่ะไปผสมพันธุ์กับเพื่อนเพื่อนได้ดิจิไวท์อ่ะก็ไปสู้กับเพื่อนได้ไปเจอ
มันตายได้ด้วยนะ
monster สู้ช่วยกันสู้ได้ผสมพันธุ์กันอีกก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเด็กสมัยนั้นอาจจะอยากผสมพันธุ์หรือเปล่ายุคเก้าสิบ
ยังยัง ไม่เราอยาก
ก็เลยตอนนี้ผสมพันธุ์กันแทนเพราะมันต้องมาจิ้มนะมันจะมีหัวแบบอ่ะอย่า insert ดูอ่ะมันจะมีหัวแบบว่าเป็นเป็นขั้วทองแดงต้องมาต่อกัน
เขาไม่เคยได้จิ้มกับใครเลยอะ แบบไม่มีเพื่อนที่เล่นเหมือนกันก็เลยไม่ได้จิ้มเลย
อุ้ย ดราม่ากันไงก็ไม่มีเพื่อนคบ
เออไม่เพื่อนอยากรู้ว่ามันแบบว่าพอมันผสมพันธุ์แล้วมันจะออกมาเป็นตัวเดิมไหมอะ
บอกแล้วมันมีคนยุคนั้นเป็นยุคที่แบบว่าบอนการผสมพันธุ์
พูดให้มันชัดเจน
ไปชอบผสมพันธุ์เกมพวกนี้คือมันก็เหมือนกับว่าเราเอาสัตว์มาผสมแล้วแบบออกมาเป็นตัวใหม่ซึ่งตัวมันก็อาจจะแบบไม่ได้เหมือนกันโอ้โหจะผสมแม่งทั้งห้องนะ
อืม แกเคยยัง แล้วมันออกมาเป็นตัวเดิมป่ะหรือว่ามันออกมาเป็นตัวใหม่
ตัวใหม่ออกเป็นตัวอะไรไม่รู้บางทีออกมาเป็นขี้
ก็ผสมกันถ้าถ้าผสมกับคนนี้กับคนนี้ก็ไม่เหมือนกันเหรอลูกที่ออกมา
ไม่เหมือนมันสุกเสียงอะไรวะ
เฮ้ย มันพังแล้วพี่
นี่แหละครับคือการรีวิวของเล่นทั้งหมดในยุค เก้าสิบ ที่แบบว่าฮอตฮิตมากๆ
ใช่เอาจริงถ้ากลับไปเล่นทุกอันตอนนี้ก็คงไม่เล่นแล้วทุกคนเพราะว่ามันดูไม่ไม่เร้าใจเหมือนสมัยเนี้ยที่มันแบบว่าไฮเทค
อืม ใช่อ่ะอย่างอันเนี้ย
เทคโนโลยีสนุกกว่าเยอะ
อย่างอันเนี้ยสมัยนี้มันไม่ต้องมีก็ได้แต่จริงรุ่นใหม่เขาพัฒนาออกมาขายเรื่อยๆนะอันละไม่กี่ร้อยเองแต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องมีทุกคนเพราะว่าในโทรศัพท์เราสมาร์ทโฟนเนี้ยมันก็มีแอปเล่นได้อยู่แล้วเล่นเกมสนุกอีก
ใช่แล้ว
ไออย่างตุ๊กตาเนี่ยเขาก็ไปเล่นบาร์บี้อะไรที่แบบว่าตุ๊กตาอะไรนะลูกเทพกันนะใช่ป่ะ
บาร์บี้เปลี่ยนสี
เอออะไรอย่างเงี้ยมันมันพัฒนาไปเยอะอย่างรถรถเนี่ยมันก็มีแบบบังคับไปแล้วอะเดี๋ยวนี้เขาเล่นเครื่องบินกันแล้วรู้สึกถึงกลิ่นอายความทรงจำกลับมา
น้องบราย
ตอนนั้นผมมีแฟนคนแรก ไม่ใช่จุมม่า
แฟนคนนั้นผู้ชาย
ผู้หญิง
อย่าเล่นตุ๊กตากับใคร
ผู้หญิง ผมไปจีบเขามาครับตอนไปแข่ง
ที่แกบอกใช่ไหมที่แอบดูใต้กระโปรงเขาน้องเขาใส่กางเกงสีฟ้า
หมากฮอต ไม่ใช่นั่นมันคนละคนนั่นคนที่กวดวิชา เนี่ยชอบ ทำให้กูดูแย่โอเคทุกคนก็ใครอยากให้เรารีวิวของอะไรแปลกๆนะก็คอมเมนต์ไว้ส่วนใครที่เคยเล่นเคยผ่านหน้าตาพวกนี้มาคอมเมนต์หน่อยว่าคุณคิดเหมือนกันกับที่เรารู้สึกหรือเปล่า ไม่ก็ไลค์ก็แชร์สำหรับกันแล้ววันนี้เราเจอกับพวกเราอยู่ในประเด็นคนอยู่คนเดียว เอาไปผสมพันธุ์
ไม่เอาเงี้ยวมันไม่ได้
อ๋อไม่ใช่ผสมพันธุ์อันนี้ แต่อันนี้เรื่องจริงนะพอเรามารีวิวจริงๆแล้วอะรู้สึกแม่งน่าเบื่อ ของที่เราเห็นอะแบบมันถึงว่าของมันไม่น่าเล่นแล้วอะมันแบบไม่สนุกไม่เร้าใจ
มันคลาสสิกไง
แต่ว่าสมัยนั้นอะคือไม่มีไม่ได้ผมร้องไห้ขอป๊าถ้าป๊าไม่ซื้อให้
โอ้สมัยนั้น แล้วป้าซื้ออะไรแทนไม่อยากรู้เรื่องของป้าแกไม่ต้องของเล่นนี้นะ
อ๋อ เพื่อนเขาอะเล่นธรรมก๊อตกันตอนนั้นอาดิจิไว้ทรงเหลี่ยมๆหน่อยแล้วบอกป๊าว่าอย่าป๊าอยากได้มากเลยเพื่อนเขามีกันหมดอะไม่มีคนเดียวในห้องนะป๊าว่าตอนนั้นเดินไปที่ห้างพอดีเขาขายกันเครื่องนึงเท่าไหร่วะเกือบพันมั้ง
อืม
ป๊าไม่ซื้อให้
อุ้ย
ป๊าว่าเดี๋ยวป๊าหาให้มันดีกว่านี้มีดีกว่านี้เยอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วฟ้าอะไรไหมนะ
อืม แล้วป๊าก็อีกอาทิตย์หนึ่งป๊ากลับมา
อืม
หลังจากมากรุงเทพเนี่ยป๊าน่าจะมาคลองถมนะกลับมาพร้อมกับเครื่องดิจิไว้รุ่นใหม่
เฮ้ย
สีแม่งแบบโอ้โหเท่ไม่มีใครในห้องเหมือนกูสักคนพอมาลองจิ้มกับเพื่อนนั้นแหละ
เออ
<laughs> แม่งจิ้มไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันของปลอมไงตามไปซื้อของจีนแดงให้กูอย่างเงี้ยมันก็เลยจิ้มไม่ได้ว่าเฟิร์มแวร์คนละตัวกัน
มาเฟียลูกพ่อแก้วอย่างเราอ่ะ
อืม เดี๋ยวกูมีลูกกูจะทำอย่างนี้กับลูก
แล้วลูกจะนิสัยแบบนี้
เออดีให้ลูกเป็นชินจังเหมือนกูนะ ตอนเด็กป้ากับแม่ชอบเปิดชินจังให้ฉันดูตอนเด็กตอนกินข้าวเว้ยจนหลับเลย ฉันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละนี่แกง่วงมากใช่ไหมแกพูดไม่รู้เรื่องอะ แพ้ว่าไป ไหวมานอนผสมกัน สมยัง
แล้วจะไปนอนแล้ว
ใหม่ช็อกโกแลตเฮเซลนัทบราวนี่จากโอปป้าแอนด์อาจุมะมีโมบราวนี่อบสดหนึบหนึบหนับหนับใส่คนอบสิบนาทีกินได้เลยเป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้